ท่า Advance Thread Drop นะครับ ก็คือการไขว้ขวาหลอกนะครับ ยืนไขว้ขวาหลอกนะครับ ดูนะครับปุ๊บเตะขามาด้านข้างปุ๊บ เอาขาเอามือข้างนี้ เตะไขว้ไปใช่ไหมครับ ตามไปแล้วก็มือข้างนี้ไขว้ ตามไปนะครับ แล้วก็ จังหวะนี้ก็หันมาด้านข้างนะครับปุ๊บ โยกตัวนิดนึงปุ๊บ ขาข้างนี้ครับเกี่ยวเข่าลงไปปุ๊บ แล้วก็ ตวัด เข่าขึ้นนะครับปุ๊บ นะฮะ แล้วก็ ลงไปนั่งปุ๊บ นั่งปุ๊บ เนี่ย อ่า นะ มันจะจบด้วยท่านั่งก็คือตุ๊กตาล้มลุกอ่ะ พอเราเอียงไปปุ๊บกับขาข้างนี้ปุ๊บปุ๊บจบท่านี้ นะครับโอเค อ่าเอาใหม่นะครับ ต้องด้านนี้ปุ๊บ ปุ๊บ ด้านนี้ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เตะ ออกหมุนปุ๊บ ก็เตะปุ๊บพลิกอัพ ปุ๊บ ลงไปนั่งนะครับ โอเคทำช้าๆนะครับมันจะ เป็นท่าที่ smooth และสวยงามมากนะครับ ยังไงก็ค่อยๆฝึกไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ